ไอ้การเป็นศัตรูนี่เราพิจารณาแล้วแต่ไม่สมควรจะเป็นศัตรูเพราะว่าเราเป็นญาติกันทั้งโลกเป็นญาติกันทั้งหมดไม่ว่าชาติหนึ่งชาติใดเป็นญาติของเราทั้งหมดแต่ไอ้มิจฉาทิฏฐิบอกไม่ใช่นะไอ้นี่ไทยนะไอ้นู่นแขกนะไอ้นี่เทศเอากันใหญ่แล้วแต่พระพุทธเจ้าต้องไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นเราเป็นญาติกันทั้งหมดทีนี้เราจะมาหึงสาจะกันทำอะไรมาทำลายกันทำอะไรที่สำคัญตัวนี้ที่ว่าเราจะได้เป็นของเขาเรียกว่าเป็นพระธรรมเป็นธรรมะแต่สัตว์โลกไม่รู้ตัวว่าเที่ยวผ้ายังคืออะไรร่างกายของเราที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าสังขารนั่นคือตัวธรรมะธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านบอกตั้งแต่ปลายผมจรดปลายเท้าเป็นธรรมะทั้งหมดแต่เจ้าตัวไม่รู้ว่าเที่ยวผ้ายังคืออะไรอโหสิกรรมอโหสิกรรมให้กันเพราะว่าถ้าเราไม่อโหสิกรรมให้ไอ้ตัวบาปตัวนี้มันยังติดเราไปอยู่ทีนี้คำว่าบาปตัวนี้มันให้คุณเหรอ มันให้โทษไปแล้วไปยุ่งกับมันทำไมเลย
สวัสดีครับทุกคนกิตติศัพท์ของพ่อท่านวรรณเกจิอาจารย์นะในอดีตรุ่นราวคราวเดียวกับพ่อท่านคล้ายนะครับพ่อท่านวรรณเป็นพระเกจิอาจารย์ที่วาจาสิทธิ์นะครับนะอยู่วัดรัตนารามอำเภอปากพะยูนจังหวัดพัทลุงนะครับนะเป็นเกจิอาจารย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับนะมีเรื่องราวน่าสนใจนะครับนะแต่ว่า EP นี้หมอเข้มจะนำเสนอลูกศิษย์ของพ่อท่านวรรณนั่นคือพ่อท่านแดงอยู่วัดวังใหญ่ตำบลวังใหญ่อำเภอเทพา จังหวัดสงขลานะครับนะวัดวังใหญ่เป็นวัดที่สร้างมายาวนานนะครับสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับนะแต่ว่าก่อนหน้านั้นคงจะเป็นการสร้างวัดมายาวนานจุดเริ่มต้นแรกเริ่มเดิมที่นะครับพ่อท่านแดงซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดวังใหญ่องค์ปัจจุบันนะครับนะมีอาการเจ็บเบ็ดอ้วไปรักษาหมอมามากแล้วนะท่านเล่าพอลุงเปลี่ยนซึ่งเป็นคนทรงของพ่อท่านวรรณนะลาวาไปรักษาหมอมา53หมอแล้วก็ยังไม่ได้เห็นผลแต่อย่างใดนะครับได้มาพบกับนาลุงเปลี่ยนซึ่งเป็นคนทรงของพ่อท่านวรรณอดีตเกจิอาจารย์นะครับนะก็เป็นเรื่องราวว่าวัดนี้เกิดอาถรรพ์นะครับนะวัดวังใหญ่นี้เกิดอาถรรพ์แรกเริ่มก่อนสร้างวัดนะมีท่านแก้วและตาสำรุดนะครับนากามา สำรวจมาพบสถานที่ที่วัดวังใหญ่ปัจจุบันเนี่ยนากาเห็นว่าเป็นวัดที่น่าสร้างวัดขึ้นนะครับสำรวจเห็นว่าบริเวณสร้างวัดนี้จะมีสายน้ำลำน้ำนะเขาเรียกว่านะถ้าว่าใหญ่สักนิดนะเขาเรียกว่าอ้วยแต่ว่า นี่เป็นสายน้ำเล็กๆเรียกว่าสายโอดแต่ว่าสายโอดเนี่ยนะครับนะมีอาถรรพ์ฐานแก้วนะครับนะรู้แต่ว่าเบื้องต้นก็รู้ว่าเป็นสิ่งที่เป็นอาถรรพ์นะครับนะชายน้ำมนต์เนี่ยนะไปปลานะเมื่อไปปลาแล้วทำให้เจ้าที่เจ้าทางคว้าวทรัพย์สมบัติโกรธอาขาดเจ้าวัดวัดแต่ละรูปนะครับอยู่ไม่เกิน3 ปีนะต้องมีอันเป็นไปมาถึงพอทันแดงนะครับพอได้3 ปีนะปวดวัวนะครับนะปวดวัวไปรักษาหม้อมา50 กว่าหม้อแล้วยังไม่ได้ พ้นแต่อย่างใดนะมาพบพอลุงเปลี่ยนซึ่งเป็นคนทรงของพ่อท่านวรรณนะครับอดีตเจ้าวาดวัดรัตนารามเนี้ยนะครับนะก็ได้รู้ความเป็นมาของวัดนะครับนะพี่น้องติดตามรับชมเลยครับ วัดวังใหญ่
วัดวังใหญ่ไปเรียบได้เลยแล้วก็ไปควังข้าวเล่จากตาแดงน่ะแกจะเล่าให้ก่อน
ซึ่งแกได้ของดีจากอาจารย์มาเลยจากอาจารย์วรรณ
อย่างนก ใช่
เป็นอะไรอ่ะ
โอ้มันหลายอย่างเป็นอาคม
อ๋ออาคมคาถา
เป็น ใช่อาคมได้หลายอย่างเก่งมาก
ซึ่งการป้องกันตัวเองได้
ป้องกันตัวเองได้นั่นคือว่าประวัติเนี่ยถ้าเลี้ยงเนี่ยนะไปกันยาวประวัติของวัดวังใหญ่นี่นากวังอย่างตาแดงนี่เรื่องมันนั่นที่วัดวังใหญ่ที่ดินมันต่อกันทั้งบ้านทั้งวัดใช่ไหม คือวัดวังใหญ่ประวัติมีอยู่ว่า3 ปีถ้าเป็นเจ้าวัดไม่รอดเป็นลูกวัดไม่พรืออย่าเป็นเจ้าวัดเป็นเจ้าวัดแล้วก็เรียบร้อย
ไม่เกิน3 ปี
ไม่เกิน3 ปี
จะมีเอดมีอันบังเกิดเอดขึ้น
ใช่ต้องเสียชีวิตไม่ว่านุ่มหรือแก่ทีนี้พอบานกับแผ่พอบานเหล่าในนั้นพอบานนี่ฉันสังเกตแล้วนะก่อนที่ตายเนี่ยภายในช่อง3 วันตรงนั้นจะออกเลือดห้าออกเลือด
พอบานไม่ถึง
พอบาน
ผู้ใหญ่เหรอ
ไม่จ่ายไม่ถึงหัวหน้าครอบครัวแผ่หัวหน้าครอบครัว
หัวหน้าครอบครัวในแต่ละบ้านในบริเวณนั้นทุกบ้านเลย
ทุกบ้านโอ้ย ถึงพ้นรถไทยอาการนี่มันนักมากเลยคือพระวัดร้างเลยแหละที่นี่ก็ตาแดงนี่แหละแกเป็นลูกที่คือคุณที่นั่นก็เข้ามาบวช พอเข้ามาบวชก็แกเป็นเจ้าวาดข้าพอเป็นเจ้าวาดก็พออยู่3 ปีพอดีแกเจ็บไปด้วยสิเจ็บจนว่าไม่รู้ตัวเล่งเผลอเจอปูดไม่รวยเลยต่อกับเลยก็ตามจำไม่ได้เอาแล้วมัวตัวแล้วเริ่มแล้วเริ่มลงมือเลยก็เสร็จแล้ว <coughs> ก็แกเหล่าอาจารย์กวางเองแกว่านาเรียนเจอไหมโยมป้าอาจารย์ไปรักษาทั้งหมด53หมอ ไม่ไอ้
ตอนนั้นแกเป็นเจ้าวาดอยู่มีอาการแปลกๆแล้วเจ็บอ้ว
เจ็บไปด้วยเจ็บไปด้วยจนว่าเล่งเปิดจะเล่งจำไม่ได้ โอ้เอาเยอะแหละ
ตั้งๆที่ฐานยังนุ่มนุ่มแน่นอยู่
ใช่ ถึงเสร็จแล้วโยมแกว่าให้ซึกยาแกก็ให้ซึกไปหายาก็ยาว่าซึกอาจารย์สอนเถอะนู่นแหละเผื่อนก็ทักไปเยอะทำไมเลย
เราก็รู้เรื่องราวมาว่าปันนันตุกรบ
ใช่ ถึงเสร็จแล้วแกก็จีทึกอะไร ก็พอดีช่างที่มาทำโบสถ์บางควัน <coughs> มันควันว่า <coughs> ดวงไฟตกลงมากลางวัดรีบดีรีบดีรีบดีจีดับแล่ไม่ดับแล่ลงกลางวัด แต่มีคนคนนึงมาถึงช่วยแล้วก็ชู้แกงถูไปแล้วไปถึงบอกฐานฐานอย่าทึกฐานต้องพบฐานผู้รู้แน่นอนที่สุดแต่ไม่รู้อยู่ที่ไหนผมบอกไม่ต้อง ฐานจะไม่เสียหายฐานจะปลอดภัยฐานอย่าทึกแล้ว
หนึ่งนั้นคือปอนิมิตควันแล้วก็กาตำนายว่าปนัน
ใช่ ตกลงพ้นทุนไทยก็ชานั้นตอนนั้นอยู่ที่ป่าเลยแหละไม่ได้มาอยู่อาเจที่ก็อยู่ที่ป่าตอนนั้นนั้นฉันเหนื่อยมากเพราะว่าคนที่มาหาพ่อตานั้นเต็มมัดตั้งรถเครื่องตั้งรถยนต์ทุกวันเลยไม่ได้คาด
คือหมาในลักษณะที่
หลักษาคน
ให้พอลุงส่ง
ใช่ หลักษาคนนั้นพ่อตาหลังที่พระองค์เจ้าจีนไปเต็มจัด ทุกวันเลยเพราะนั้นไม่รู้มาแต่ไหนต่อแต่ไหนบอกไม่ต้องกับพ้นทุนไทยมันเหนื่อยนะเราเหนื่อยมาแล้วหลังที่อดข้าวจ้าเพราะว่าขันมากมันถึงกันนะขันมากแน่นต้องเราเห็นดูตรงท่านคนเดียวมาแต่ไกลนะคือไอ้ภารกิจของเขาไอ้เท็จก่อนมันรายการติดรุดเลยนะคือมันติดดิใช่เรามาได้แล้วติดสันดานมาได้แล้วคือสงสารผู้อื่นแต่ตัวเองไม่ได้นึกสงสารเลยข้าวไม่ได้กินอดข้าวให้ทั้งเพนะหลักจ้างกินหลักจ้างให้มา ไม่ว่าจะเป็นยิ่งเป็นชายเป็นพระเป็นอะไรก็ทุกเลยได้ มีไอเอ็มน้องนายฮอตนะที่อยู่หน้าวัดนั้นไอเอ็มมันเจ็บระหุ่มทางบ้านเสร็จแล้วก็มาท่าประธานถึงกับประธานว่า ปลาตกบ้านรวนสู้ทำอะไรอ่ะเป็นลุ่มอะไรอ่ะประธานว่า เอ็มว่าลุ่มเผาหญ้าประธานอ๋อทมเดี๋ยวนะอย่าขุดลงไปโบราณก็ว่าไม่ไอ้ขุดลุ่มปลาตกบ้าน เสร็จแล้วมันก็ทมเรียบร้อยซึ่งประธานก็ทำให้นะ ทำให้แบบอาถรรพ์เหมือนกันแหละกว้างอาถรรพ์นะก็อยู่สบายเหมือนกันนะ แต่ถึงไอ้เอ็มพนันพับก็ถึงบอกตาแดงเลย บอกตาแดงลงไปเลยตา เตโลบนเห็นเขา ลงตรงบ่อตาน ไม่รู้บ่อตานเลยรู้บางทีแกรักษาได้มึง ก็ตานแดงแกมาเลยก็ตานแดงมา <coughs> มาถึงกับบ่อตานแกรู้ไม่แล้ว รู้ไว้ได้ไปไหนแต่แกไม่แรงนะ คุณไปพูดราดก็ได้ไปพูดราดเอาม่อนตังก็รักน้อยเอาปูปลาก้าวลงรักนิดมากต้องร่ามคำดอกไม้ต้องร่ามดอกเดี๋ยวจ้าจีไปประธานว่าแต่จ้าจำได้วันเช้า ฉันมาหัวขำพอดีมาถึงกับประธานแล้วเดี๋ยวเจ๊นี่พอว่าคงแกหนัดเองนี่พอหนังเดี๋ยวเจ๊นี่ตั้งที่เลยบุ่มพลางก่อน3-4 ชั่วโมงได้เล่งตัวต่อตัวตรงคนตาแดงนะนั่งคุยถึงกับประธานว่าแกเล่าให้ฟังนะแกว่า เทเนียนมันไม่อาถรรพ์อยู่ เพราะว่าเดิมคนที่ตั้งวัดนี้
อืม
ชื่อฐานแก้วมาแต่ตรงกลางว่าท่านว่ามาตรงคนตาสำรุด มาเห็นเทดินตรงนี้ก็เลยเล่นกับตาสำรุด ดินตรงนี้มันสวยจังตานะหน้าตั้งวัด แล้วแต่ฐานว่า ก็แกเดินสำรวจแล้ว ซึ่งมันมีสายโหดคือโหดนี่มันเหล็กแต่ห้วยเขาเรียกสายโหด
อ๋อใส่น้ำมันเนี่ย
สายน้ำนะเขาเรียกว่าโหด แต่ถ้ากวางแต่นั้นก็เรียกว่าห้วย กวางแต่นั้นก็เรียกว่าคลองนะนั่นแหละไม่เป็นไร
อืม น้องแต่อ้วยอยากว่าโอด
<laughs> ใช่ซึ่งแต่แล้ว <laughs> แต่นั่นแกไปถึง ฐานแก้วเดินรอบๆเอ๊ะ แต่มันเที่ยวตรงนี้เดี๋ยวเพราะว่าดินมันแบบว่าสายโหดมันตัดกลางอ่ะ ฐานนู้นเป็นตีของวัดได้เลยตั้งได้วัดได้เลยก็อันนั้นทุกวันก็ยังปานนั้นแหละ แต่ถ้าแล้ว ก็ฐานแก้วว่าสายโหดนี่ต้องทำแต่ถ้าไม่ทำไม่ได้ อยู่ไม่ได้แกรู้เดี๋ยวมันเอาไว้แต่แกให้รู้เหมือนพอฐานเดียวเห็นแต่เห็นมันเป็นไปไม่ได้
แกรู้เพียงแต่ว่าใส่โอดอันให้โทษอยู่
ไอ้ตัวแกรู้ ไปถึงแกทำน้ำมนต์การทำน้ำมนต์นั้นอันประวัติของวัดวังใหญ่ที่ได้เกิดขึ้นมาเนี่ย
ประวัติเกิดจาก ลุงคุณทรงถึงกับพอฐานนั้นเหลา
จ่ายแกจะเล่าให้ฟัง ว่าประวัติเป็นมาปนันที่บังเกิดได้แผ่หัววัด ผมดูได้ <coughs> เห็นไหมว่า ฐานแกปลาน้ำมนต์ ถึงแกถามว่าตอนลุ่มพ่อยังไม่ตรงนี้พอฐานว่านะฐานแดงว่ายังกับอยู่ตากลองตาโน้ <coughs> ส่งตอนเขาขอนไม่แล้วพอฐานเอาทางไม่พลือแต่ว่ามันก็ไม่ไปไหนอยู่ในนั้นแหละอยู่ในน้ำมันแหละก็จริงนะที่เขาขอนแล้วไม่เป็นไหน ถุงอยู่ในน้ำมันแหละ ก็ถึงพอฐานว่าที่เขาได้เรียกว่าวังเยอะ เพราะว่าน้ำตรงนั้นมันเหลียวเป็นคุ้งอยู่วันนั้น ถึงพอฐานว่าเนี่ยเงินเนี่ยทองยังอยู่เลย จมอยู่ใต้ดินอยู่ลึก เป็นของจีน เอามาขึ้นประทานถึงเอามาคว้างไว้ในนั้นเลย ตกลงแกว่ายังอยู่เลยคงทุกวันแต่มันลึกใกล้ลงไปเลยนะผมมันไล่ทำไมมาแล้ว มันก็ทุ่มไปจุดตรงนั้นประธานว่านั้นตรงนั้นเขาเรียกว่าวังใหญ่ ทีนี้ฐานแก้วแกไม่รู้เลยว่า ของ ที่เนี่ยเงินเนี่ยทองที่เขาเอามาคว้างไว้ตรงนั้นมีคนคว้าเอาอยู่
มีเจ้า
เป็นเจ้าอยู่เลย การถึงแต่แล้วแกไปปลาน้ำมูลปลาโนโกรธห้าว่ายิกเลย นาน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 ใครเป็นฐานไม่ได้หมดเลย3 ปี 3 ปีปืน3 ปีปืน
ก็เป็นเจ้าวัดไม่ได้
ไม่ได้
ตึงเตโรมาไล่รูปแล้วไหมอาจารย์
เขาเรียก ไล่แล้ว ถึงเขาเรียกว่าพยาบาท วิญญาณพยาบาทนั้น เสร็จแล้วถึงพอทานแกเหลาทานแดงกวางไม่แท้แต่รอย ไอ้กล้องที่โต๊ะกุนเดี๋ยวละ ช่างที่แยกส่งให้พอทาน พอแกแยกส่งให้แจ้งตรวจแกเชิญมาเลยแต่ช่างมาตรวจตรงมานั่งกว้างอยู่ก็แล้วเพราะพอทานแกเตะก้น เตะได้กว้างเสร็จต้องการให้มันคลายไอ้มิจฉาทิฏฐิ เสร็จแล้ว พอก้าวมาตรงพับเนี่ยใจไงท่านแดงเหลาละเอียดเลย ท่านแดงว่า พอก้าวมาถึงร้องหงหงหง ร้องใช้ตัวท่านแดงว่า เสียใจ เสียใจเลยไม่แรง คุณจะไปด้วยจะไม่ใช่ เดี๋ยวนั้นว่า คุณเอามากมายเนี่ยนะเขี่ยมากจุกปอกไม้เนี่ยนะครับ มาถึงตอนนี้แกเอามากที่เขาไหว้บ่ได้แล้วนะไหว้พระเอามาถึงเขี่ยจุกปอกเสร็จ เอามาถึงให้ถึงกำก็ได้แกเทกัน คุณฉันทั้งน้ำทั้งเยื่อ อย่าคายน้ำ ใช่ไหมบ้าน ท่านแดงว่าแกหนังสังเกตแลหลังจากที่ฉัน มากของแกแล้ว30 นาทีได้ ว้าวไปเลยบนว่า
อาการที่ปวดหัวปวดไรนะ โต๊ะอาเป็ด
<laughs> ไอ้มันตั้งแต่นั้น ถึงเสียแล้ว <coughs> พอว่าถึงปตานแกเทโตเทียนนั้นนะพอว่าปตานข้ามานั้น ถึงว่าปตานว่า แสดงว่าตรวจอย่างอยู่เลย เรา อย่าเป็นศัตรูกันเลย เป็นมิตรก็ดีว่า
แล่งกับตรวจ
เล่นกับตัว เราเป็นมิตรก็ดีว่า ไอ้ตัวมิจฉาทิฏฐิคือตัวที่ร้ายกาจ ตัวที่ทำลายอายุ ทำลายชีวิตเรา แล้วก็ทำลายอนาคตของเรา มันทำลายหมดสิ้นอ่ะ โดยเราไม่รู้ไอ้ตัวนี้มันติดมาแหลกสันดาน ไอ้นิสัยหัดได้นะฝึกหัดได้แต่สันดานนี่หัดยากพระโปรดไม่ไกลถึง <laughs> อย่างไร เช่นแล้วประธานว่า ไอ้การเป็นศัตรูนี่ เราพิจารณาแล้วแต่ไม่สมควรจะเป็นศัตรู เพราะว่าเราเป็นญาติกันทั้งโลก เป็นญาติกันทั้งหมด
ทำนองเหมือนกับเตพระพุทธเจ้าสอนนั่นเอง
ไม่ว่าชาติหนึ่งชาติใด เป็นญาติของเราทั้งหมดแต่ไอ้มิจฉาทิฏฐิบอกไม่ใช่นะไอ้นี่เทยนะไอ้นู่นแขกนะไอ้นี่เทศเอากันใหญ่แหละแต่พระพุทธเจ้าต้องไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้นเราเป็นญาติกันทั้งหมด ทีนี้เราจะมาหึงสร้างจิตใจกันทำอะไร มาทำลายกันทำอะไร ที่สำคัญตัวนี้ที่ว่าเราจีได้เป็นของเขาเรียกว่าเป็นพระธรรม เป็นธรรมะแต่สัตว์โลกไม่รู้ตัวว่าเที่ยวผ้ายังคืออะไร ร่างกายของเราที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าสังขารนั่นคือตัวธรรมะ ธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าถามว่าตั้งแต่ปลายผมจะรดปลายเท้าเป็นธรรมะทั้งหมดแต่เจ้าตัวไม่รู้ว่าเที่ยวผ้ายังคืออะไร เอากันเลยเดียนหลวงพ่อท่านโอ้ย ตกลง <coughs> เราไปเทศแต่ถึงประธานว่าอาโหสิกรรม อาโหสิกรรมให้กัน เพราะว่าถ้าเราไม่อาโหสิกรรมให้ไอ้ตัวบาปตัวนี้มันยังติดเราไปอยู่ ทีนี้เขาบอกบาปตัวนี้มันให้คุณเหรอ มันให้โทษไป แล้วไปยุ่งกับมันทำไมเลย
นั่นเตะได้ตรวจนูกว้างเลย
ใช่ ซึ่งตกลงแกยอมรับเลย อ่ะตอนนี้นะ ดูแลวัด ในก็อยู่ ที่วัดอยู่แล้วอยู่ถึงวัดอยู่แล้ว เป็นคนดูแลวัด
พอตอนวันไหนศัตรูมาเป็นมิตรเลย
ไอ้ศัตรูเป็นมิตร แกเทศจนยอม
เทศคือใช้ลักษณะเหมือนพระพุทธเจ้า
ใช่
คือเทศได้คว้างให้เขาเอ็นด้วยพอเอ็นด้วยเขาก็มาเป็นมิตรเอง
ใช่ ตกลงพ้นตัวไหนแกยอมรับ
ซึ่งตรวจนั้นเข้าตรงเคยอ่ะเข้าตรง
ไม่ไอ้นั้นแกแยกตรงให้ตัว
อ๋อแกแยก แกคุยด้วยย่านเอง
ใช่ คือจะแยกให้ตรวจเข้ามาสักเดียวหนึ่งประมาณ นั้น คือเมื่อกี้ว่าแกยกขึ้นจากตรงนั้นเหลือมาฮิตไอ้ตรวจเข้ามาแล้วประมาณนั้น
กาใจร่างของลุงนี้เนี่ย
ใช่ใช่
ซึ่งกามีคนเหลาลุงตีลัง
ใช่ ก็ทานแดงเนี่ยแกเหลาเหลาเย็ดไป
โอ้เก่งมากเนาะ
ตี 3แล้วชาติคือนั้นตัวใดนอน แหม เหนื่อยเต็มที่เลยอาจารย์โตก็ตีว่าบอก นั่นแม่แต่เมื่อวัดกลองเพล คืนแรกลงตั้งแต่ตี 8ไปถึงตี 1พอคืนตี 2ตี 8ไปถึงตี 3
ซึ่งการจะลงนี่ลุงต้องการหรือว่าปันเปลือ
ใช่
ต้องการอธิษฐาน
ไหว้พระจ้องชุ่มรุ่มนุ่มเทวดาเรื่อยเสร็จแล้วก็ กาดพอทานเรื่อยเสร็จแล้วก็ภาวนาคาถาที่แกบอกให้เชิญเป็นคาถาเชิญต้องภาวนาจนกระทั่งแกมาเองเลย
มีคาถาแกให้ไว้
แกให้ไหวแกให้พอลุงคงงั้นอะไรที่จะหลายกันให้แกจดไว้ให้อาจารย์เรียน อาจารย์เอามาเรียนเราจำแล้วกับภาวนาคาถานั้น เวลาถึงอาจารย์สักคนเคยถามอาจารย์ว่า เวลาลงนี่เรามันผันปรือมั้งไอ้สติของเรา บอกว่ามันต้องมีสมาธิแล้วอาจารย์ คือต้องสมาธิซึ่งอาจารย์ว่าสมาธินี่เป็นตัวที่มันทำได้ยากแต่อาจารย์ทำได้หายเพราะเรามันคุกมาแล้ว นี่เดี๋ยวใจนึงฉันจะต้องทำสมาธิภาวนาคาถานี้ ถึงฐานจะมาป่าได้เรื่องของฐาน ตรงนี้ ถอแกมากเราบึ้มลางวันเราก็ไม่รู้เรื่อง ฐานแดงเป็นลูกศิษย์องค์สุดท้ายของกันเลย ที่ตอนมาลงตรงนี้ เป็นลูกศิษย์องค์สุดท้ายได้ความรู้หลายอย่างแกให้ไปเรียนเสกข้าวมังเสกอะไรมังก่อนรับก่อนนอนเนาะ โทงยิงซี่หนแล้วยิงไม่ออกยังก็ดูว่ายังนุ่ม
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์เป็นอุปชาแล้วตอนนี้
ต กยิงเร็วกัน
โทงยิงสามเซหนเลย แกบอกว่าทับแป๊กแป๊ก
ทุกยิงตอนเป็นพระเนี่ยทุกยิงตอนเป็นพระไหม
แกว่าไอ้เรื่อย ถึงไอ้ขังรถตายเดี๋ยวมันตั้งปืนกับบนพื้นเนี่ยแกหนุ่งพระทักแกหลายฉันก็ แกว่าถ้าอาจารย์ไม่หนุ่งพระทัก อาจารย์เอาท่าน มันเล่นโดดผมมันยิงไม่ออกกัน แกบอกออกมันต้องเห็นปนั้นไอ้ลูกก็ตกใจก็โดด ข้ามไปโดดทางต้นไม้แตกโดดข้ามกำแพงพ่นแกว่าถ้าอาจารย์ไม่หนุ่งพระทักฉันเอาท่าน ท่านเด็กแกไม่กลัวใครกันเลย
ตกยิงต่างปลา
ตั้งพระ
แล้วมันเรื่องไรอ่ะลุงพอรู้ไหม
ไอ้เรื่องจางกันไอ้อิจฉากันนี้แหละ ไอ้ตัวนี้อ่ะ มันไม่แหละ ไอ้นี่วิธีจัดข้องสัตว์โลกจริงๆเมื่อพระพุทธเจ้าท่านว่า
พระจ้าพระให้คนมายิง
อิจฉาริษยากันเองหลังที่พระกันเอง ยกตัวอย่างเหมือนชาติเองนี่ที่โตกยาตายเมื่อพระว่าง อะไรกันเลย
ลุงเคยตกยาตายแล้ว
ถูกแล้ว แต่นี่พอฐานรู้ก่อนเลยฉันเชื่อว่าพอฐานรู้เหตุการณ์ก่อนเลย ฉันทุกอย่างฉันไม่รู้ที่ ไปแกไปตึงแค่นั่งคือ นี่เครื่องกลับวัดโดนฉันจำได้เลยนั่งลายมือประธานนะตัวไอ้เต้าแค่ มีคนเจ้าเรือมารับฉันไปแล้วปวด แกเรียกว่าทุกอย่างเลยแม่แต่ฉันไม่รู้